ตอนนี้รู้สึกเหมือนร้อนนะคะเพราะว่าอยู่ในห้องอะ หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวลงก่อนแล้วค่อยไปต่อ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อิสระด้วยนะคะ สวัสดีพี่อิสระค่ะมีแตงโมเหมือนเดิมค่ะทานข้าวไปเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยแตงโมเหมือนเดิม ระหว่างรอเพื่อนๆเราก็ มีใครอีกเนาะ <coughs> มีพี่ลำดวนด้วยค่ะขึ้นป.2 แล้วค่ะโอเคค่ะไปเลยคอมเมนต์แล้วค่ะ ค่ะครอบครัวตัวอคือพี่ลำดวนค่ะพี่ตุ๊กตา มัดรวมสวัสดีทุกคนนะคะจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีครับคุณตุ๊กตุ๊กนะคะ ระหว่างที่รอเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนะคะน่าจะลืมปัดแอปเหมือนเดิม แล้วเปิดแอปก่อนค่ะ ตอนแรกบอกว่าไม่ไปเตะนะเนี่ยสวัสดีค่ะคุณต้นจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีพี่เอียดจากพี่กัญญารัตน์นะคะอ่านไปหรือยังเอาอีกรอบนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีน้องปรับพัดสอนนะจ๊ะ สวัสดีครับคุณประภัสสรนะคะจากพี่อิสระค่ะคุณประภัสสรอยู่ สกลนครหรือเปล่าคะ สวัสดีเยลินค่ะจากพี่จันยานะคะสวัสดีจ้าหมูจากครอบครัวตัวอค่ะสวัสดีค่ะน้องหมูหมูจันยาจากแม่พัชรินค่ะดูคลิปไปค่ะพี่จันยานะคะสวัสดีค่ะน้องลำดวนจากแม่ละเอียดค่ะ ตุ๊กจากแม่ไพวันนะคะสวัสดี สงสัยคุณแฟนแอบไปเตะบอลแน่เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะน้องภูขึ้นไหมวันนี้พี่นุ้ยไม่ขึ้น บางทีไปหลังบ้านแล้วก็ลืมนะคะว่าใครแจ้งขึ้นหรือไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางทีก็ลืมทำงานไม่ได้เข้าบ้านใครนี่ต้องขออภัยจริงๆเลยนะคะถ้าช่วงว่างเนี่ยจะรีบ บึ่งไปหาเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องภูมินจากพี่ประภัสสรยังอยู่หรือเปล่านะคะ ตั้งแต่ก่อนเปิดโหมดมืออาชีพค่ะก็ได้เจอกันหน้าฟีดอยู่นะคะกับคุณประภัสสรนะ กำลังทำแกงหมูใส่มะเขือจ้าจากแม่พัชรินค่ะยังไม่กินข้าวนะคะไปกินข้าวบ้านแม่ลินได้ค่ะแกงหมูใส่มะเขือจ้า มีพี่หมูจันยาด้วยนะคะมีแม่พัชรินด้วยค่ะพี่ต้นน่าจะขับรถกลับบ้านแล้วแหละสวัสดีค่ะพี่เอียดจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีพี่รักจากพี่แววตานะคะ พี่ต้นไปเตะบอล ค่ะสวัสดีค่ะน้องยาจากแม่เอียดนะคะสวัสดีครับรัฐจากพี่อิสระค่ะ ไปที่แสนจะชุ่มฉ่ำนะคะวันนี้สมุทรสาครฝนตกค่ะตกเยอะเลยนะคะช่วงบ่ายๆนะคะ ตกลงมาเยอะเลยก็ทำให้ชุ่มฉ่ำดี ใช่ไหมใช่ไหม จำได้ว่าเมื่อก่อนใช้ชื่อเฟซว่าฝันอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ ฉลองดีที่สุดแล้วสวัสดีพี่กัญญารัตน์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่รัตน์จากมาดามแตนนะคะสวัสดีจ้าน้องยาจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะพี่วันไพวัน ใช่ไหมจำผิดคนไหมเนาะ ขออภัยนะคะถ้าจำผิดขออภัยนะคะ ค่ะ สวัสดีพี่ลินจากมาดามแตนนะคะสวัสดีเพื่อนส้มและทุกคนในห้องสวัสดีเพื่อนยาด้วยจ้าสวัสดีน้องหวานจากมาดามแตนนะคะพี่ต้นน่าจะขับรถกลับบ้านแล้วแหละสวัสดีค่ะพี่เอียดจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีพี่รักจากพี่แววตานะคะ พี่ต้นไปเตะบอล โอไปเรื่อยๆกินตั้งแต่ก่อนขึ้นไลฟ์แล้วค่ะตอนนี้ใกล้หมดแล้ว โอ้ยเพื่อนก็เวอร์ไปปิดซอยเลย <laughs> สวัสดีพี่อิสระจากพี่กัญญารัตน์ค่ะ หรือเปล่านะคะเราเจอกันหน้าฟีดอยู่สวัสดีค่ะพี่อิสระจากแม่พัชรินนะคะวันนี้ฝนวันนี้อุตรดิตถ์ฝนตกไหมคะแม่ลินขอบคุณแม่ไพวันด้วยค่ะ ขอบคุณน้องหวานอาจิมาด้วยนะคะ มีใครอีกเนาะที่แสนจะชุ่มฉ่ำนะคะวันนี้สมุทรสาครฝนตกค่ะตกเยอะเลยนะคะช่วงบ่ายๆนะคะ ตกลงมาเยอะเลยก็ทำให้ชุ่มฉ่ำดี คือ ตอนนี้รู้สึกเหมือนร้อนนะคะเพราะว่าอยู่ในห้องอ่ะ เปิดไฟดีกว่าเปิดพัดลมดีกว่า รู้สึกว่ามีความร้อนนิดๆสวัสดีพี่เอียดนะคะจากมาดามแตนค่ะปูมินจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีจ้าน้องวานสวัสดีค่ะสวัสดีน้องอาจิมานะจ๊ะ อาจิมาน้องหวานอาจิมาจากพี่จันยาค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้เลยจ้าเดี๋ยวไปหาขั้นให้นะคะ สวัสดีค่ะใช่วันนี้ปังมากเลยนะคะ เดี๋ยวส้มไปเมาส์มอยหลังบ้านเรื่องPayPal ให้ฟังค่ะมาจ้าสวัสดีจ้าเป็นไงบ้างปากยุบหรือยัง สวัสดีค่ะพี่แม่ละเอียดจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีค่ะรถตุ๊กตุ๊กจากแม่นะคะสวัสดีเลยค่ะ ไม่ร้อนเกินไปแล้วไม่หนาวเกินไปกำลังดีสวัสดีค่ะคุณประภัสสรจากแม่พัชรินค่ะไม่แน่ใจสวัสดีจ้าพี่ลินจากครอบครัวตัวอค่ะสวัสดีพี่อิสระค่ะจากพี่จันยาค่ะน้องตุ๊กน้องรถตุ๊กตุ๊กน้องได้เปิดโหมดมืออาชีพหรือเปล่าคุณนุ้ยจากพี่อิสระค่ะวันนี้ไม่คุณนุ้ยเสียงหวานนะคะพี่อิสระ ปกติพี่อิสระไม่ขึ้นจ้าโอเคค่ะ ไงเนี่ยยินดีต้อนรับนะจ๊ะไม่ค่อยได้เจอน้องตุ๊กเลย หน้าฟีดก็ไม่ค่อยได้เจอนะเนี่ย สวัสดีน้องลำดวนนะคะจากพี่โชติดา หมดค่ะแตงโมหมดแล้ว กินไปก็แบบว่าเพลินนะคะ แบบสวัสดีพี่เอียจากพี่ลำดวนค่ะ สวัสดีค่ะน้องหมูจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีค่ะน้องรถตุ๊กตุ๊กสวัสดีค่ะ ช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอฟเฟกต์ดีกว่า บ้านเราต่อเต่าเยอะนะคะ สวัสดีค่ะพี่รัฐจากเพื่อนยาจ้า สวัสดีค่ะพี่ต้นนะคะ จากเพื่อนยาจ้า สวัสดีจ้าวงศกรนะคะ พี่ต้นเรียกพี่ต้นก็ได้ค่ะ พี่แววตา พี่ต้นสีแม่พัชรินค่ะ แม่พัชรินน่าจะไปแกงหมูใส่มะเขืออยู่นะคะ ดาวสว่างมากเลยจ้า ใช่ค่ะออร่ามากเลยนะคะ มาอีกแล้วดาวดาวตกดาวตกอู้เฉลิมฉลองยังไงดีเนาะเฉลิมฉลองอู้เฉลิมฉลองเลยค่ะ ขอบคุณทุกคน โอเคค่ะพี่รัต อ๋อพี่รัตสวัสดีครับพี่ต้นนะคะ จากเพื่อนยาจ้า สวัสดีจ้าวงศกรนะคะ พี่ต้นเรียกพี่ต้นก็ได้ค่ะ พี่แววตา พี่ต้นสีที่แสนจะชุ่มฉ่ำนะคะ วันนี้สมุทรสาครฝนตกค่ะ ตกเยอะเลยนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ตกลงมาเยอะเลยก็ทำให้ชุ่มฉ่ำดี มีตุ๊กตา มีแตนมีต้นนะคะ มีน้องรถตุ๊กตุ๊กด้วยนะคะ น่าจะออกไปแล้วน้องตุ๊กตุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะน้องรีสดชื่นอากาศเย็นสบายสดชื่นเลยค่ะ คือคืนนี้น่าจะนอนหลับสบายเลยนะคะ อากาศเย็นชอบมากเลยค่ะ ตัวออนนะคะ จากน้องภูมินจ้า สวัสดีค่ะน้องไพวันนะคะ จากแม่ละเอียดค่ะ สวัสดีแม่วันค่ะ จากน้องอัจจิมานะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ปล่อยไหลค่ะปล่อยไหล2 นาทีนะคะ พี่ต้นวงศกรด้วยค่ะ ขอบคุณน้องรถตุกๆด้วยนะคะ ขอบคุณพี่จันยาเอี่ยมสะอาดนะคะ ขอบคุณน้องภูมิน ขอบคุณแม่พัชริน ขอบคุณ สวัสดีทุกคนจ้าน้องตุ๊กตานะคะ จากแม่ละเอียดค่ะ สวัสดีจ้าน้องภูมินจากพี่อิสระนะคะ สวัสดีพี่อิสระค่ะ จากน้องอาจิมาค่ะ สวัสดีจ้านุ้ยปิยพรด้วยค่ะ สวัสดีครับแม่อามนะคะ จากน้องภูมินค่ะ สวัสดียายอามจากพี่กบค่ะ สวัสดีจ้าน้องกบ สวัสดีครับคุณแม่ลีนนะคะ จากน้องภูมินจ้า วันนี้พี่นุ้ยไม่ขึ้นน้องหวานมีน้องหวานด้วย กินข้าวไปแล้วก็ตามด้วยผลไม้นิดนึงค่ะ สวัสดีครับพี่ต้นนะคะ จากเพื่อนยาจ้า สวัสดีจ้าวงศกรนะคะ พี่ต้นเรียกพี่ต้นก็ได้ค่ะ พี่แววตา พี่ต้นสีดีค่ะ พี่อิสระจากน้องภูมินค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วันจากพี่โชติดานะคะ สวัสดีพี่ตุ๊กตาอติมาค่ะ บ้านแล้วโอเคค่ะพี่ต้น กำลังฟังอยู่ว่าเสียงข้างนอกเสียงอะไร